สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี แปดร้อยสามสิบสอง ถ้าอายุงาน ยี่สิบ ปีแต่อายุคน ห้าสิบสาม ปีแล้วลาออก สามารถเปลี่ยนสิทธิ์ไปใช้สิทธิข้าราชการของลูกได้ไหมคะและจะมีผลต่อเงินเกษียณหรือไม่คะอ่ะเอาเรื่องนี้ก่อนครับเรื่องของไปใช้สิทธิข้าราชการของลูก ไม่ติดขัดอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิทธิ์ของประกันสังคมที่จะมาทำให้เราไปใช้สิทธิ์อย่างอื่นไม่ได้เนื่องจากว่า ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนี่ยได้สิ้นสุดลงตั้งแต่เราลาออกจากงานเมื่อสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยความคุ้มครองในเรื่องของการรักษาพยาบาลจะมีต่อไปอีกไม่เกินหกเดือนครับเมื่อไม่มีสิทธิ์จากประกันสังคมแล้วเราจะไปใช้สิทธิ์อะไรก็เป็นเรื่องของเรานะครับและการไปใช้สิทธิ์ข้าราชการของลูกถ้าถามว่ามีผลกระทบต่อเงินเกษียณไหมคำตอบก็คือไม่มีผลกระทบอะไรครับ เพราะว่าไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับ แต่การไปสมัครมาตรา สามสิบเก้า หรือกลับไปทำงานเป็นมาตรา สามสิบสาม ต่างหากตรงนั้นน่ะถึงจะมีผลกระทบทำให้เรา ไม่มีสิทธิ์ รับเงินกรณีชราภาพหรือรับอยู่ก็ทำให้เงินกรณีชราภาพ ถูกหยุดจ่ายไปก่อนนะครับแต่คราวนี้ครับ ย้อนกลับมา คุยเรื่องของการลาออกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็คำว่าเงินเกษียณของคุณเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ ถ้าหมายถึงเงินกรณีชราภาพที่ผมได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่ อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะการที่เราลาออกจากงานก็คือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเนี่ยมันคือคุณสมบัติหนึ่งข้อของผู้ที่จะเกิดสิทธิกรณีชราภาพ รออีกแค่หนึ่งข้อเกิดขึ้นครับก็คือ อายุไม่น้อยกว่าห้าสิบห้าปีบริบูรณ์มีครบสองข้อนี้เมื่อไหร่คุณจะเกิดสิทธิ์เมื่อนั้นดังนั้นถ้าออกตั้งแต่อายุห้าสิบสามจริงอยู่ครับตอนอายุห้าสิบสามยังใช้สิทธิ์ไม่ได้ คุณก็รอเฉยๆนะครับคุณจะไปใช้สิทธิ์อย่างอื่นอะไรของคุณ ก็ไม่ติดปัญหาอะไรเว้นแต่ว่าอย่ากลับเข้าไปทำงานอย่าไปเป็นมาตราสามสิบเก้าเท่านั้นแหละ คุณก็รอไปเถอะครับอายุครบห้าสิบห้าเมื่อไหร่ก็จะเกิดสิทธิ์ครับ แต่ถ้าหากว่าคุณไปเป็นมาตราสามสิบเก้าหรือกลับไปทำงานถ้าคุณอยากได้เงินกรณีชราภาพตอนอายุห้าสิบห้าคุณก็ต้องลาออกอยู่ดีนะครับดังนั้นลาออกก่อนก็ย่อมเข้าใกล้เงินกรณีชราภาพ มากกว่าคนที่ยังไม่ออกเสียด้วยซ้ำนะครับ แต่เงินที่เกิดขึ้นจากการเกษียณเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เงินกรณีชราภาพนะครับจริงๆเงินกรณีชราภาพจากประกันสังคมจะเรียกว่าเงินเกษียณก็ไม่ถูกต้องเสียทีเดียวเพราะไม่จำเป็นต้องเกษียณครับคุณจะลาออกคุณจะถูกไล่ออกหรือออกด้วยสาเหตุอะไรก็ตามถ้ายังมีชีวิตอยู่แล้วอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์เมื่อไหร่คุณใช้สิทธิ์ได้เมื่อนั้นนะครับแต่การเกษียณเนี่ยมันมีเงินอีกตัวหนึ่งครับซึ่งไม่เกี่ยวกับพระราชบัญญัติประกันสังคมแต่ไปเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับนั่นก็คือเงินชดเชยการเลิกจ้างหรือเงินที่นายจ้างต้องจ่ายให้กับลูกจ้างที่เกษียณหากลูกจ้างมีอายุงาน ยี่สิบ ปีขึ้นไป อายุของลูกจ้างจะกี่ปีก็ตามครับถ้าอายุงาน ยี่สิบ ปีขึ้นไปนายจ้างต้องจ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้าง สี่ร้อย วันหากเกิดการเกษียณหรือนายจ้างเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญาโดยที่ลูกจ้างไม่มีความผิดครับแต่คราวนี้ครับถ้าลูกจ้างเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญา ลูกจ้างจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเงินชดเชยตรงนี้จากนายจ้างนะครับซึ่งการลาออกเนี่ยก็คือลูกจ้างเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญาดังนั้นคุณจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเงินชดเชยการเลิกจ้างหรือว่าเงินเกษียณที่นายจ้างต้องจ่ายตามพระราชบัญญัติ คุ้มครองแรงงานนะครับถ้าคุณอยากได้เงินตัวนี้คุณก็ต้องอยู่ให้ถึงเกษียณ โดยไปดูที่ระเบียบข้อบังคับของนายจ้างว่าเขากำหนดอายุเกษียณไว้เท่าไหร่ถ้ากำหนดไว้ต่ำกว่าหกสิบคุณก็ต้องอยู่ให้ถึงอายุเกษียณจึงจะเกิดการเกษียณแต่ถ้ากำหนดมากกว่าหกสิบหรือไม่ได้กำหนดเลย คุณอยู่ให้ถึงหกสิบคุณจะขอเกษียณได้นะครับสมมุติว่ากำหนดไว้ที่เจ็ดสิบก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ถึงเจ็ดสิบอยู่ถึงแค่หกสิบแล้วก็ขอเกษียณได้แต่ถ้ากำหนดต่ำกว่าหกสิบเนี่ยคุณต้องอยู่ให้ถึงอายุที่นายจ้างกำหนดจึงจะเกิดการเกษียณนะครับถ้าคุณชิงลาออกก่อนที่จะถึงอายุเกษียณนายจ้างก็ไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายเงินชดเชยการเลิกจ้างนะครับอ่ะสรุปนะครับ การที่เราลาออกจากงานแล้วเราจะไปใช้สิทธิ์อย่างอื่นหลังจากความคุ้มครองจากประกันสังคมสิ้นสุดลงแล้วอันนี้เป็นเรื่องของเราไม่ติดขัดอะไรนะครับและการไปใช้สิทธิข้าราชการก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินเกษียณที่นายจ้างต้องจ่ายหรือเงินชราภาพจากประกันสังคมนะครับไม่มีผลกระทบอยู่แล้วนะครับ ส่วนการลาออกของเราเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงเงินกรณีชราภาพไม่มีผลกระทบอะไรแต่ถ้าเงินชดเชยการเลิกจ้างหรือว่าเงินเกษียณที่นายจ้างต้องจ่ายตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเราจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเพราะเราเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญาครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ